ต่อไปนี้นะคะ ผิวของจุ๊บแจงก็จะใสบิงออร่าขึ้นมาทันทีแลดูสุขภาพดีเลยค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จุ๊บแจงอยู่ที่ลากราซคลินิกสาขาเซ็นทรัลพระราม 2 นะคะ พักเนี้ยจุ๊บแจงรู้สึกว่าผิวหน้าจุ๊บแจงนะคะหมองคล้ำมากๆเลยค่ะ ทุกคนถ่ายรูปกับเพื่อนนะคะ ไม่มีออร่าเลยค่ะ ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองแบบผิวคล้ำแถมแบบ คือไม่สดชื่นแถมใบหน้านี่อิดโรยมากๆเลยค่ะทุกคน ปกติจุ๊บแจงมาเติมวิตามินผิวกับลากราซคลินิกเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ คุณหมอจะฉีดวิตามินผิวให้ชื่อว่า Double Fresh IV นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ทุกคนว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนคุณหมอจะสอบถามเราอย่างละเอียดเลยนะคะ เพื่อวิเคราะห์ถึงปัญหาที่เรากังวลใจ หรือการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะ ที่มีผลต่อผิวและร่างกายของเรา เช่น เราอาจจะพักผ่อนน้อยไปหรือเปล่า หรือมีความเครียดไหม หรือแม้กระทั่งเราเข้าใกล้หรือทำงานในที่ที่มีมลภาวะหรือว่าสารพิษหรือเปล่า เพื่อที่คุณหมอนะคะ จะได้เลือกวิตามินที่เหมาะสมกับปัญหาและสภาพผิวของเราแต่ละบุคคลนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขามีวิตามินสูตรเฉพาะนะคะ ได้มาตรฐานปลอดภัยหายห่วงค่ะ วิตามินตัวนี้นะคะจะเข้าไปช่วยฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนนะคะทำให้ผิวที่หมองๆกลับกลายมาเป็นผิวกระจ่างใสและดูสุขภาพดี และที่สำคัญนะคะ ยังทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นเหมือนได้เติม energy เข้าร่างกายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ คุณหมอยังบอกอีกนะคะ ว่าการเติมวิตามินผิวจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนทำให้เราดูอ่อนเยาว์และเสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยนะคะ เติมวิตามินผิวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนชิลมาก happy มากๆเลยนะคะ ทุกคนไม่เจ็บเลยนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ผิวของจุ๊บแจงก็จะใสบิงออร่าขึ้นมาทันทีแลดูสุขภาพดีเลยค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาเติมวิตามินผิวแบบจุ๊บแจงนะคะ ให้เข้ามาที่ลากราซคลินิกได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาสอบถามคุณหมอก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณหมอที่นี่ใจดีมากๆเลยค่ะ จุ๊บแจงแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ add ไลน์ของทางคลินิกนะคะ หรือว่าจะ inbox ไปทาง Facebook Fanpage ของลากราสเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ จากทางลากราสค่ะ